สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการบันทึกสไลด์ PowerPoint ด้วย Add-in ของ Camtasia โดยวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถจะกำหนดความละเอียดของวิดีโอได้ ปกติเวลาที่เราบันทึกสไลด์นะครับ เราก็จะบันทึกสไลด์แบบเต็มหน้าจอ แต่ด้วยวิธีนี้นะครับเราสามารถจะ กำหนดความละเอียดของสไลด์ได้นะครับ วิธีการก็คือ ให้คลิกไปที่ Slide Show นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Set Up Slide Show จากนั้นให้มาที่ Multiple Monitor นะครับ จากตรงนี้นะครับให้มาที่ Slide Show Monitor จากนั้นให้คลิกไปแล้วก็เลือกไปที่ Primary Monitor จากนั้นก็มาที่ Resolution นะครับ Use Current Resolution นะครับ ก็คลิกไป จากนั้นก็ไปกำหนดความละเอียดตามที่ต้องการ อย่างเช่น หน้าจอ ของเรานะครับเป็นแบบ Full HD เราก็อาจจะ เลือกไปแค่เป็นระดับ HD ก็คือ 1280 คูณ 720 ก็ได้ หรือเราอาจจะ เลือกความละเอียดที่ 1920 คูณ 1080 ก็ได้นะครับ แบบนี้ จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค ต่อไปนะครับเวลาที่ เรา บันทึกสไลด์ PowerPoint ด้วย Add-in ของ Camtasia นะครับ เมื่อบันทึกมาเนี่ย วิดีโอที่ได้ก็จะมีความละเอียดตามที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าจอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ความละเอียดของหน้าจอกับความละเอียดของสไลด์ที่เรากำหนดไว้เป็นความละเอียดเดียวกันนะครับ ก็จะได้ความละเอียดตามนั้นนะครับ